ตอนที่พ่อเขาทำ นึกถึงพ่ออีกแล้ว ท่านพูดให้ฟังว่าตั้งแต่ หนุ่มยันแก่ทุกวัน ลูกห้าคนนี้ลำบากมาก ค่าแรง ไม่เหลือ ต้องไปหยิบยืม กู้เงินเขาดอกร้อยละ สมัยนู้น ลูกต้องทำอะไรต้องกินต้องใช้ต้องเรียนหนังสือ นี่คือพ่อเขาอยากให้ลูก เป็นคอยหาตรงนี้ คือพ่อเขามีแนวคิดแบบว่า อยากให้ลูกผู้ชายไปเรียนหนังสือ เพราะลูกผู้หญิงยังไงก็ต้องมีครอบครัว สามีคงจะเลี้ยงดูได้ประมาณตรงนี้ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ใช่แล้ว เป็นขาทั้งสองขา นั่น ก็เลยเป็น เขาเรียกว่า วัฒนธรรมก็เลยเปลี่ยน เป็นช้างเท้าคู่แล้วไม่ใช่ช้างเท้าหน้าเท้าหลังต้องคู่เดินพร้อมกัน พูดง่ายๆก็ต้องหา หาร่วมกัน ว่าค่าครองชีพก็สูงทุกวัน ดูสเปนนะ สมัยก่อนพ่อ ค่าแรงวันละบาท เดือนหนึ่ง ร้อยสี่สิบห้าบาท คุณโยมคิดว่าจะพอใช้ สมัยทองบาทละสี่ร้อยสมัยก่อน ทุกวันนี้บาทเฉียดสี่พัน สี่หมื่น สี่พัน สี่หมื่น นั่น ใช่ไหม นี่ ทุกอย่าง เปลี่ยนไปหมด เรื่องอาหารการกินก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลอดสารพิษก็ต้องเขาก็ต้องมีการปลูก ทำมุ้ง ทำโรงเรือน ญาติแป๊บนึง ก็ต้องทำมุ้งทำโรงเรือน เพื่อที่จะกันแมลง เวลาแมลงจะไปกิน เรียกว่าอะไรนะ แมลงจะไปกิน พืชที่เราปลูกไว้ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีการพ่นยา ก็ความปลอดภัยก็มี วันนี้ก็ต้องปลูกผักแบบกางมุ้ง มีโดรมแต่ก่อน เขาเรียกว่า สัตว์กินสัตว์พืชกินพืช คุณโยมไปดูน่าจะดูเป็นดูสารคดี สัตว์กินสัตว์พืชกินพืชก็ เขาเรียกว่า หม้อหม้อแกงหม้อหม้อแกง หม้อข้าวหม้อแกงลิง เขาเรียกหม้อข้าวหม้อแกงลิงเขาก็กินพวกแมลงเป็นพืชกินแมลง หม้อข้าวหม้อแกงลิงเคยเห็นไหม อยู่เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่ในป่า วันดีคืนดีอาจจะเดินเข้าไปที่ในป่า ในป่าตรงนี้ ป่าสวนป่าของลุง ขออนุญาตลุงเข้าไป แต่เดี๋ยวก็จะมีสมุนไพรนะสมุนไพรที่เราจะมี สมุนไพรที่ บางท่านอาจจะไม่รู้ แต่บางท่านอาจจะรู้ กำแพงเจ็ดชั้นอย่างนี้สมัยก่อน คนแก่คนเฒ่าก็รู้กำแพงเจ็ดชั้นมีสรรพคุณอะไรบ้าง วันนี้ก็ ก็นั่นแหละ นี่เขาเรียกว่าความรู้หรือประสบการณ์อะไรทุกอย่าง เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพร